น้องไนซ์เฉลิมเกียรติ
ผมย่องมาหา ถึงหน้าห้องนิ่งเนียงมอง ทำไม หัวใจ คือเธอ รักเธอไม่คลายความสวย เฉิดฉาย ทุกช่วง เหลือบเห็นแม่หล่อน กำลังนอนหลับจึงรีบขยับเยื้องยาง จูบนางสักที คงมีทางเพราะหลงรักนาง หนักดวง จะใช้ นาสิก ที่สิกแสกจูบนางสิต้องแสก วางสวง
และแล้วสอนเพชรจึงย่องมาที่ห้องของแพรว
แล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย คุณสันเพชร
มาไงเนี่ย
ว้ายขโมยขโมยช่วยด้วยขโมย
เป็นที่ เฮ้ย กูไม่ใช่
อ้าว ว่าแล้วพี่ต้องไม่ใช่ขโมยจ้ะ
ดีนะกูออกมาช้าไม่งั้นแล้วเต็มส้นตีนแน่
แล้ว
คุณสันเพชร
ฉันเองสอนเพชรต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะที่แอบย่องมาหาเธอถึงในห้องเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยแต่ว่าแรกพบสบตาฉันสอนเพชรบอกตรงก็ได้ ฉันสอนเพชร รักเธอแพรวเขาแล้วแหละ
คุณสันเพชร
จ้า เปิดไฟเลยไม่ต้องแอบแล้ว
ฮะ
เปิดเทอม
เปิดไฟเลย
เปิดไฟเลย
มึงบอกไปทีสิบอกอะไรกูล่ะ
ก็ต้องบอกมึงแล้วทีก็มึงอยู่ในห้อง
เฮ้ย
แล้วมึงมายืนปัดปัดมาปัด
แล้ว
ฮะ
อะไรอยู่ตรงนั้นล่ะฮะ
จะลอยว่าดีควาย
มันเป็นยังไง
ฮะ มึงพวกมึงก่อนเลยกูขอเวลาทำใจก่อน
งั้นกูก่อน
มึงไม่เคยนะ
ได้เลย
ไม่เคยใช่ไหมดูตัวอย่าง
หนู
ไป ไม่กลับมาเลยบ้าน
เชื่อ
ไปอยู่ที่อื่นนะอีเหี้ย
เขาร้องไป
ร้องอย่างเงี้ยไม่น่ากลับบางกรวยแล้วอีเวน
ที่หมายเป็นคนที่ร้องเพี้ยนแล้วก็เสียงจังหวะก็ไม่ได้
แล้วเสือกไปกับบังคับแล้วนั่น
ตีไม่เข้าอ่ะ
ใครตีไม่เข้า
ไอ้ละนาดเนี่ย
มันไม่เข้าหรือมึงร้องไม่เข้า
พี่ร้องไม่ทันหรือเปล่า
แม่พูดมาว่าหนูร้องไม่เพราะเหรอ
อ๋อแสดงว่าแกเอาหูไว้บ้าน ไม่มีใครเอาหูมาเลยเหรอ
แม่เข้าข้างกู
เข้าข้างใคร
เข้าข้างกูเอง
แต่หนูน่ารักมาก
จริงเหรอคะแม่
เอาแล้ว เอาแล้วดูไว้มึงดูไว้
ไอ้ก๊อฟมึงมาลิเกมึงพกข้าวหลามมากินด้วยเหรอ
นี่
ก็พอมีบ้าง
แล้วเละตุ้มเป๊ะมาเชียวข้าวหลามอ่ะ
หน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แหละ
เผานานไปอ่ะ
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
หนูเหรอ
ครับ
หนูมีชื่อว่า เฮียตึงปี
เฮียตึงปีก็โอ้โห
มึงจะผวนทำไมอ่ะ
ไลฟ์สดด้วย
ชื่อคล้องกับพี่เลย ชื่อเฮียตึงปี
ใช่ค่ะ
พี่ชื่อคัง
อุ้ยข้างอย่างเดียวเหรอคะ
คังแข็งป่วย
มึงอย่ามาใกล้กูนะ
เอางี้เรามาสีซอกันดีกว่า
พี่
ฮะ
เอาแบบยังไงอะหนูไม่เคยอะ
เอางี้ก่อนอื่นหนูตั้งคันซอพี่เป็นซอตัวผู้หนูเป็นซอตัวเมีย
พี่
ฮะ
กางขาแบบนั้นทำไม่ได้อะ
นิดนึงนิดเดียว
หนูเป็นผู้หญิง
นิดเดียว
อุ้ยเส้นพรหมจารีหนูขาดหมด
ไอ้เหี้ยพอมาจาโบมึงอะ ยกขานิดเดียว
น่าจะมีอยู่แล้ว
โอ้ยยกอีกนิดนึง อีกนิดสิพี่ อีกนิดนึงจะไม่เห็นเลยคันคอ
คือการจะดูกระโหลกซอกูว่างั้น ยก
แล้วแต่มึง
แล้วเอาสีซอสู้เลยพี่
แล้วแต่มึงไอ้ก๊อฟ
แม่งเอ้ยเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานเลย อ่ะ
อะยังไง
ตั้งสิตั้งคันซอ
แล้วหนูอะ
ยกขา ยกขึ้นมาข้าง ยก อีแอน
อะไร
เอากระโหลกซอมึงออกไปหน่อย
ทำไมวะกูพี่มึงก็เด็กวะ
เออรู้นะกูรู้จิตใจกูรู้ว่ามึงเป็นพี่กูไม่คิดอะไร
เออ
พี่เชื้อมึงคิดอะไรอะ
กูไม่เคยคิด
แล้วใครคิด
ไอ้เหี้ยนี่ มาเดี๋ยวพี่เป็นซออู้หนูเป็นซออี้
ทำยังไงคะพี่
ลองเสียงก่อน อูอูอู
หนูอะ
อ่ะอี
อะไรของมึงวะไอ้ก๊อฟ
จะหนีไปไหนอ่ะ
เป็นผู้หญิงที่เข้าหาผู้ชายมาก
จะหนีไปไหน
พี่ไนท์ถ้าผมเป็นอะไรไปบัตรประชาชนอยู่ในรถนะ
มึงจะเป็นอะไรก๊อฟอะไร
เลย กูบอกแล้วอย่าว่างนาน
ทำไมอ่ะ
มึงดูที่เหี้ยเติมปากจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้วน่ะ
เต็งจ๋า
นานๆทีมาเจอปากเหี้ยอีกแล้ว ทุกครั้งเลยทุกหน้าเลยอ่ะ
ปากดี ปากดีอีกแล้ว
กูถึงว่านี่กูถึงว่า
แซวตลอด
อยากเฮ้ย
ตายใจนานจนเตน
โอ้ย
ไอ้ก๊อฟอย่าทำกับกูอย่างนี้นะ
ไปผมไม่กล้าเล่นกับพี่แบบนี้เดี๋ยวดูสวยๆงามๆอาจารย์ครับบัตรนั้นเชิด
มานะ
ไอ้เลว
โอ้ยเหี้ย
มึงนี่เลวจริง
ไอ้ก๊อฟมึงแลบลิ้นทำไมอ่ะไอ้ชิบหายแล้ว
มึงนี่เลว
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยจริง
ใจหายวาบเลย
แล้วแท้ชิบหายแลบลิ้นด้วย ไม่เอาดิไม่เอาไม่เอาไม่เอาดูสวยๆงาม
จะได้ต่อตัว
เอาหนุมานไหมอ่ะ
ฉันสอนเพชรต้องขอโทษเธอด้วยนะที่ต้องเข้ามาในห้องเธอโดยในยามวิกาลแบบนี้อ่ะ
คราวหลังจะทำอย่างนี้อีกนะคะคุณสอนเพชร
ต่อแต่นี้ไปเนี่ยฉันสอนเพชรจะขอดูแลชีวิตแพลวแพลวไม่ต้องเป็นสาวใช้แล้ว
ไม่ต้องเป็นสายใช้แล้วไม่เป็นอะไรละจ๊ะ
จ้า เป็นแฟนพี่ไง สวยจริงนะน้องพี่นี่ยืนจ้องสวยจริงนะนี่ สวยจริงจังขนาดนี้หากแฟนไม่มีพี่มาเสนอ
ผู้ชายมือไว ถ้ารักพี่ไหนกลัวใจน้องกล้า พี่มาพูดเสนอพี่พูดเสนอกลัวจะไม่ดี
เอาเชื่อพี่ในสักน้อยเจ้าชู้นิดหน่อยพี่นี้ไม่มี
จริงหรือเปล่า
เอาเชื่อพี่เธอปลายฟ้า จะยกขันหมากมาไม่นานปลายปี โอ้ ยแง แง แง แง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 
อีแอนนะเขาไม่ได้คล่องแต่ร้องนะ
ทำไมวะ
ลำก็คล่อง ถือว่าเป็นพรสวรรค์เนาะ
signature ของเขา
พระเอกหวานใจถ้ารักพี่ไหนจะทุกข์ใจไม่มี หนุ่มจากลพบุรี แฟนคลับมากมีเจ้าชู้จริงไหม
โปรดฟังวาจา ที่พูดออกมาเชื่อใจพี่ได้
จริงเปล่า
หากวันมันวันใด จะยกเครื่องไปมาโหรับทันที
ห่อกันให้นานๆมาถึงวันนั้นแล้วค่อยมาห่ออีกที อ้าวห่อกันให้แรงๆมาถึงวันแต่งแล้วค่อยมาห่อ อีกที ห่อ ละเลยห่อละเลยห่อละเลยโอ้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 ย
บทบาทการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานครับน้องไนท์และนางเอกปลายฟ้าวราพร
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัล
ใจด้วยนะครับกับผู้นำทีมงานครับ
สวยจริงนะน้อง ที่นี่ยืนจ้องสวยจริงนะนี่สวยจริงจังขนาดนี้หากแฟนไม่มีพี่มาเสนอ
ผู้ชายมือไว ถ้ารักพี่ไหนกลัวใจน้องกล้า พี่มาพูดเสมอพี่พูดเสนอกลัวจะไม่ดี
เอาเชื่อพี่หน่อยสิน้องพี่นี้ยืนจ้องก็จงเชื่อใน เอาเชื่อพี่เถิดปลายฟ้า จะยกขันหมากมาไม่นานปลายปี โอ้ยแงแง แง แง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 
พระเอกหวานใจถ้ารักพี่ไหนจะทุกข์ใจไหมพี่
ไม่ถูกหรอก
หนุ่มจากลพบุรี แฟนคลับมากมีเจ้าชู้จริงไหม
โปรดเชื่อวาจาที่พูดออกมาเชื่อใจพี่ได้
จริงหรือเปล่า
หากวันมันวันใด จะยกเครื่องไฟมาโหรับทันที
อ้าวห่อไว้ก่อนแล้วกันนะห่อเรามันคนชอบดี อ้าวห่อกันให้แรงๆมาถึงวันแต่งแล้วค่อยมาห่อ อีกที
โอ้ ละเลโอ้ยโอ้ละเลละเลโอ้ยโอ้ละเลโอ้ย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 
ฝากไปด้วยช่วยกันเชียร์ข้ามบทบาทการแสดงความน่ารักและหน้าเวทีครับจากพระเอกน้องไนท์นางเอกปลายฟ้าวราพร
รักต้องเข้าใจในรักและชื่นชม
เรื่องราวเข้าสู่นิคร
ไปกันเถอะทุกคน ไปเร็วติดตามชมในท้องเรื่อง
ไม่พ้นสายตาของผู้หญิง สุดท้าย ผู้ชายคนหนึ่งก็อกหัก เพราะมาพบภาพ แพรวกับศรเพชร บทบาทการแสดงของพระเอกณัชชานนท์ ตกเป็นผู้พ่ายรัก
มีเหล้า กินไหม หยิบข้าวกิน สักกลม จะกินนี้ความละคม ที่มันคืนคมอยู่ภายใน ปวดร้าวหรือดี เพราะแพ้วเขามีคนใหม่ ตัดบัวไม่เหลือเยื่อใย ขอให้น้ำใจทั้ง ดำ มีเหล้ากินไหม หยิบขายกินสักแบ จะกินนี้ความคับแค้นที่มันฟังแน่น ปากตัน นำเหล้า มาดิน จะกินให้เมาลงความ ฉลองคนใจดำ ไปสุขเลิศล้ำ กับคนรวย
อานิจจาน่าสงสาร
มีเหล้า แบบไหน แม่คงทองก็ดี40 ดีกรี เหล้าขาวน้ำใสเมาไม่เกินควร